เอามาฉลองพื้นที่ใหม่เฮาเฮาได้ปืนล้านบักดีหนึ่งเต้นม่วนเลยบาดนี้ทำการแสดงได้ดีเด้อครับบาดนี้ เฮาดีใจเอาเดี๋ยวเพิ่งดีใจหอมแก้มก่อนเก่งมากในพื้นที่ใหม่ดีใจ อ่ะทองแดงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนลูกรักนั่งลงนั่งลงไม่ใช่พ่อบอกให้นั่งลงนั่งลงเก่งมากเอาหอมแก้มเก่งมากโอ้ย เนี่ยมึงสั่งกี่ดังใช่กูหรือมึงหอมแก้มเอาเดี๋ยวเราได้ที่พื้นที่แล้ว เราไปวิ่งเล่นเร็ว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  พอเอาวิ่งกลับมา เอามาเอากระโดดด้วยดีใจเอาหนึ่งสองสามดีใจไอ้ดำกระโดดหนึ่งสองสามดีใจเก่งมาก ได้พื้นที่ไหมนะครับมาดิ เดี๋ยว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 ค่อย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 นั่งลงก่อนทองแดงนั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนเก่งมากเออบ่ได้เจ้าอย่าดื้อที่ล่ะขอกระสิให้กินซ้ำกันอยู่ อย่าเพิ่ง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 อย่าดึง เดี๋ยวเหลือก้อนบางใหญ่เด้อก้อนนี้เอามาตายอย่าเฝ้านั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงทองแดงนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงนั่งลง เอาฟัง เอาพอจะพอจะนับหนึ่งสองสามดีใจกระโดดเลยเด้อหนึ่งสองสามกระโดดดีใจเท่ากัน โอ้มากเลยวันสุดท้าย